ต้องมีอะไรสักอย่างนะก็จะต้องมีการเรียกคุยนะครับฉะนั้นของรูเบน อโมริมเตรียมคุยการ์นาโชครับเดินออกสนามหลังถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ รูเบนอโมริมเฮดโค้ชของแมนยูนะครับเปิดเผยว่าเขาจะต้องพูดคุยกับอเลฮันโดร การ์นาโชหลังจากการ์นาโชเดินกลับเข้าไปในห้องแต่งตัวทันทีเมื่อถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่ทีมเปิดบ้านชนะอิปสวิชทาวน์เมื่อคืนนี้สามประตูต่อสอง อโมริมครับตัดสินใจเปลี่ยนตัวการ์นาโชออกจากสนามก่อนหมดครึ่งแรกนะครับหลังจากที่แพทริกดอกูถูกไล่ออกเพราะทำฟาวล์ใส่จากด้านของฮัตชินสันนะครับโดยให้นุแซมัสราอุยลงสนามเล่นแทนเพื่อปรับแท็กติกให้กลับมาเล่นระบบหลังห้าคน แต่แทนที่การ์นาโชจะไปนั่งกับเพื่อนร่วมทีมที่มานั่งสำรองเขากลับเดินเข้าอุโมงค์สนามไปเลยนะครับน่าจะเสียความรู้สึกเสียใจนะตามภาพ เมื่อถูกถามว่าทำไมการ์นาโชถึงทำแบบนั้นอโมริมตอบติดตลกบอกว่า ก็คงเพราะอากาศมันหนาวและฝนตกละมั้ง จากนั้นเขาอธิบายถึงเหตุผลที่ตัดสินใจเปลี่ยนตัวว่า แนวทางของเราคือเล่นในระบบ ห้าสามหนึ่ง ผมรู้ว่านี่เป็นความเสี่ยงเพราะการ์นาโชเป็นนักเตะที่มีความเร็วและดวลตัวต่อตัวได้ดีแต่ผมรู้สึกว่าทีมคุมเกมได้ดีอยู่แล้วอีกแค่ไม่กี่นาทีก็จะหมดครึ่งแรกเราต้องเลือกใครสักคนออกจากสนามและต้องคำนึงถึงการเล่นลูกตั้งเตะด้วยซึ่งสุดท้ายก็เป็นการ์นาโชที่ถูกเปลี่ยนตัวออก นักข่าวยังถามต่อว่าเขารู้สึกไม่พอใจหรือเปล่าที่เขาโดนเปลี่ยนตัวออก อ่าอโมริมก็บอกว่า คุณกำลังจะโยงไปถึงกรณีของแรดฟอร์ดใช่ไหมผมเข้าใจผมเข้าใจ ผมก็จะคุยกับการ์นาโชเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงก็ต้องมาดูแล้วถ้าคุณอยากรู้เรื่องนี้ต่อไว้เราคุยกันอีกทีในงานแถลงข่าวครั้งหน้าแล้วกัน แล้วหลังจบเกมการ์นาโชก็อัพภาพลงบนสตอรี่ ไอ จี ครับโดยไม่มีแคปชั่นอะไรเลยซึ่งนำไปสู่การคาดเดาต่างๆนานาของแฟนบอลในโลกออนไลน์นะครับคือภาพเนี่ยฮะก็คือ บีบจมูกนะแล้วก้มหน้าอันนี้คือเขาเดินออกไปนะครับ ชัยชนะนัดนี้จะให้แมนยูขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสี่ของพรีเมียร์ลีกโดยโปรแกรมถัดไปพวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับฟูแล่มในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่วันอาทิตย์นี้ก่อนจะ บินไปเยือนเรอัลโซเซียดาดในเกมยูโรปาลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกวันพฤหัสบดีหน้านะครับผมก็ถือว่า เรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรกันหรือเปล่าแต่ก็ต้องเตรียมคุยกัน ทั้งการ์นาโชนะครับแล้วก็ทางรูเบนอโมริมก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะว่าจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อะไรออกมาหรือเปล่าเพราะว่าเปลี่ยนตัวออกเสร็จปุ๊บ เดินเลยนะครับฉะนั้นของการ์นาโชเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวเลยนะครับไม่ไปได้นั่งกับเพื่อนที่ซุ้มมานั่งสำรองนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ